นี่คือ เอ็ม จี สี่ ดี ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมความเปลี่ยนแปลงในโลกของยานยนต์พลังงานไฟฟ้า ดีไซน์ที่ล้ำสมัยมั่นใจและวิศวกรรมอันชาญฉลาดคันนี้ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป แต่มันคือคำประกาศของ เอ็ม จี ว่าพวกเขาพร้อมสำหรับอนาคตอย่างแท้จริง เพียงแค่แรกเห็น เอ็ม จี สี่ ดี ก็สามารถสะกดสายตาได้ทันทีด้านหน้าของรถดูเฉียบคมและทันสมัย พร้อมไฟหน้าเลดที่ทั้งสวยงามและมีประสิทธิภาพสูง กระจังหน้าที่โดดเด่นแม้จะเป็นรถไฟฟ้า ก็ยังคงความดุดันและมีตัวตนที่ชัดเจน สีฟ้าที่ใช้กับตัวรถทำให้โดดเด่นโดยไม่ต้องพยายามมาก การออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงต้านลม เพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่และมอบประสบการณ์ที่นุ่มนวลแม้ในความเร็วสูง เมื่อมองจากด้านหลังก็ยังคงความน่าประทับใจเช่นกัน ไฟท้ายได้รับการออกแบบอย่างมีมิติ พร้อมแถบไฟที่พาดยาวตลอดแนวท้ายรถ สร้างความรู้สึกหรูหราโดยเฉพาะเวลากลางคืนกันชนหลังออกแบบอย่างสปอร์ตและลงตัว ทำให้ เอ็ม จี สี่ ดี ดูดีไม่ว่าจะขับเข้าหรือออก เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมราวกับอยู่ในรถยนต์ราคาสูงกว่า การออกแบบภายในเรียบหรูทันสมัยและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลาง พร้อมระบบควบคุมที่เข้าใจง่ายและหน้าจอแสดงผลสำหรับผู้ขับที่ชัดเจนและตอบสนองรวดเร็ว มีที่ชาร์จไร้สายระบบปรับอากาศอัจฉริยะและระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto วัสดุที่ใช้ภายในทุกจุดให้สัมผัสที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลแบบสัมผัสนุ่มหรือการเดินตะเข็บบนเบาะที่ประณีต สิ่งที่โดดเด่นภายในคือความกว้างขวาง ด้วยแพลตฟอร์มที่ออกแบบอย่างชาญฉลาด เอ็ม จี สี่ ดี มีพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะทั้งด้านหน้าและด้านหลังอย่างเหลือเฟือ ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือลุยทางไกลก็รู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ เอ็ม จี สี่ ดี ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง มอบอัตราเร่งที่ดีและการขับขี่ที่นุ่มนวล ไม่มีเสียงรบกวนและเกาะถนนได้อย่างมั่นใจโดยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยคุณสามารถคาดหวังระยะทางที่เพียงพอสำหรับใช้งานในแต่ละวันและมากกว่านั้น การชาร์จไฟก็สะดวกด้วยระบบชาร์จเร็วที่ช่วยให้คุณไม่ต้องรอนาน ด้านความปลอดภัย เอ็ม จี สี่ ดี มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและระบบเตือนจุดอับสายตารวมถึงระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับ ที่ช่วยเพิ่มระยะทางการขับขี่และให้คุณขับขี่ในเมืองได้แบบใช้คันเร่งเดียว เอ็ม จี สี่ ดี ปี สองพันยี่สิบห้า คือมากกว่ารถยนต์ไฟฟ้า มันคือรถที่ชาญฉลาดทันสมัยและเต็มไปด้วยความสามารถที่ให้ความคุ้มค่าโดยไม่ลดทอนในด้านดีไซน์ สมรรถนะหรือเทคโนโลยีไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มเข้าสู่โลกของ อี วี หรือกำลังมองหารถคันใหม่ เอ็ม จี สี่ ดี คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรพิจารณา ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ผสานระหว่างนวัตกรรม ความสะดวกสบายและสไตล์พร้อมคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เอ็ม จี สี่ ดี อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับชีวิตของคุณ นี่คือวิสัยทัศน์แห่งอนาคตจาก เอ็ม จี ซึ่งวันนี้กลายเป็นความจริงแล้ว